เราก็มาจะเก็บบรรยากาศ มันจะ หอมมาก หอมมาก หอม มูล นี่รถเขา ยาย ปุ๋ยคอกนะคะเนี่ย so นี่ บรรยากาศหมอกด้วยอะไรด้วย ทันสมัย โน่นไอ้หนุ่มรถไถก็ไปแล้วนี่พ่น ขี้วัว so เดี๋ยวเขาจะปลูกผักนะมั้ง พุนนะ สวยหอมฟุ้ง <laughs> หอมมาก กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ <laughs> ไม่เราที่จริงเราจะมาจับ นกกลุ่มนี้ ดู รอดูตอนเขาขึ้นนะคะ รอดูตอนเขาขึ้น เยอะมาก ตอนเขาบินขึ้นจะสวยมาก โอ้ ไปแล้วหมดถังแล้ว ดูนะคะ หมดถังแล้วไปเติมมาใหม่ นี่ เราก็แอบดูนกกลุ่มนี้ก่อน ขึ้นมาเลย บรรยากาศ นี่ โอ้ ขึ้นแล้ว ว้าว ไปแล้วนะคะ ปนกันสีขาว นี่ ไปลงตรงโน้นต่อ so ดูหมอกเยอะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไร นู่นก็เป็น กาสเตโลปราสาท ที่เราเดินขึ้นไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว เราก็มาชม บรรยากาศ เขายายขี้วัวนะคะ หอมมาก กินมาดามหอมชื่นใจ <laughs> หอมฟุ้งเลย โถ วิตามินไอยา พอมีผ้าปิดจมูกไหมนี่ โอ้เจอแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาผ้าปิดจมูกมา อ๋อย โน่นไปลงตรงโน้นแล้วนะ จะเอาผ้าปิดจมูกติดกระเป๋าเสื้อมาด้วย โอ้ยหอมมาก <laughs> หอมมากๆนู่น ดูไกลๆ ฟ้า บรรยากาศเป็นแบบนี้ มืดครึ้ม แดดจะออกก็ไม่ออก หนุ่มรถไถทางโน้นก็ทำงาน อยู่ไกลๆ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าก่อสร้างอะไร เย็น เขาเอาขี้วัวมาย้าย นี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ตัดมาก็จะเอามาไว้ตามท้องไร่ท้องนาก็จะเผานะ ต้องเดินดูดีๆนะคะ เดี๋ยวจะเหยียบ มูลสุนัข เพราะตรงนี้จะเป็น ที่เข้าห้องน้ำของคุณสุนัข โอ้เขาลอกคลองอย่างดีนะ ไม่ได้ออกมานาน ดู สะอาดเอี่ยมอ่อง ไปแล้ว รถถัง ก็กลับไปเอา มูลสุดมาอีกแล้ว อ๋อ ตรงนั้นดินของเขา แต่คนนี้ ดูหมอกก็อยาก แดดก็อยากออก หมอกก็อยากมี บรรยากาศปนกัน เราก็อยู่บ้านหลายวันแล้ว ไม่ได้เดินออกมาเดินบ้าง เดี๋ยวจะเป็นง่อย ลอกคลอง สะอาด เอาเขาทำไว้นั่นหรือเปล่า เทคอนกรีตหรือเปล่า น่าจะเทคอนกรีตเหรอ โอ้ไม่ได้ลงมานานนี่ถนนเทคอนกรีตเลย ไปจ้า ตามไป ไปไหนแล้วนกกลุ่มนั้น <laughs> เสือมืด มัวมืดฟ้ามัวดิน นี่เขาก็ ไถ หมดนี่ น่าจะปลูกข้าว โอ๊ตข้าวไรเบอรี่ ไรเบอรี่ละข้าวบาเล่ พูดผิด ดูหมอกสิ ตอนแรกก็นึกว่าแดดจะออก ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ แต่บรรยากาศก็อึมครึม บรรยากาศอึมครึมคืออะไร คือบรรยากาศครึ่งหนึ่งฝนครึ่งหนึ่งแดด โน้ เราจะส่องนกกลุ่มนั้นเขา ไม่นี่แล้ว ไกลเกิน บ่เป็นยัง เราก็ไปทางนี้ก็ได้ ทางโน้นน่าจะสร้างเขื่อน แม่น้ำตรงนี้ก็จะไปจดตรงที่เราเคยไปถ่ายตรงเรือคานุยนู่นนะคะ ตอนนี้ภูเขาก็ไม่เห็นอะไร มีแต่เมฆ มีแต่หมอก โซ ดู ดูสุนัข น้องหมาก็มาเข้าห้องน้ำนะคะ <laughs> มาเข้าห้องน้ำ พูดซะดูดี เชื่อ มาเข้าห้องน้ำ <laughs> จะใส่ปลอกคอให้ละ พอเห็นคนเดิน กลัวมันวิ่งข้ามมา ดูต้นไม้ เขาก็ใบร่วงหมดนะคะ เขาก็ยืนนอนหลับ เดี๋ยวหน้าฤดูใบไม้ผลิเขาก็ไปออกใบก็อยู่ปกติไม่ตายนะ <laughs> ต้องเน่งต้องเน่งดูนางวิ่ง ต้องเน่งต้องเน่ง ดู ตอนนี้ก็มองไม่เห็นแล้วนะคะภูเขา เอาภาพลงอย่างนี้ โอ้ ดูสิ บรรยากาศภาพรวม ฟ้าก็เป็นแบบนี้ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บายบายจ้า เจ้าเจ้า